วิจัย คำว่าวิจัยในภาษาอังกฤษมาจากคำว่า research re and search ค้นแล้วค้นอีกเพื่อหาช่องว่างความรู้เพื่อต่อยอดความรู้ใหม่ๆ ผ่านกระบวนการที่มีระบบระเบียบแบบแผนและเชื่อถือได้ งานวิจัยทางแพทย์ มีทั้งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐาน งานวิจัยทางคลินิก งานวิจัยทางระบาดวิทยา งานวิจัยทางแพทยศาสตร์ศึกษา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีไว้เพื่อตอบคำถามที่เรายังสงสัยอยู่
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภูริทัศน์เมืองบุญ อายุรแพทย์โรคหัวใจ หัวหน้าศูนย์หัวใจและหลอดเลือดสวรรค์ประชารักษ์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ครับ ในการทำงานด้านคลินิกหรือ clinical practice เนี่ยคุณหมอต้องทำงานอยู่ 3 อย่างไปควบคู่กันเสมอ นั่นคืองานบริการ งานบริหาร และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือการเปลี่ยนแปลงความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันทำให้คุณหมอต้องหาความรู้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การดูเคสแล้วกลับไป discuss กับผู้รู้หรือการประชุมวิชาการต่างๆ แต่กระบวนการหนึ่งครับที่คุณหมอสามารถทำได้ด้วยตัวเอง และเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง คือกระบวนการการวิจัยหรือการทำ research เพราะการทำ research นั้นจะทำให้คุณหมอมี new idea ครับ มี knowledge ใหม่ๆ เกิดขึ้น และที่สำคัญคุณหมอยังสามารถนำความรู้ใหม่ๆ จากการวิจัยนี้ไปทำให้ medical service ของคุณหมอนั้นดีขึ้นได้ด้วย และที่สำคัญที่สุดครับ คุณหมอจะคงคุณค่าของความเป็นแพทย์ในแง่ของความเป็น professionalism ได้ขึ้นอีกมากเลยนะครับ ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมานานยาวนานหลายปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หัวใจล้มเหลวเรื้อรัง ซึ่งทำให้เราเกิด new idea new knowledge นำมาซึ่งการรักษาใหม่ ปรับปรุงการรักษาเดิม ท้ายที่สุดครับเราได้การลดอัตราการตายและเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในที่สุด นั่นคือ professionalism ที่ดีที่สุดที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตการเป็นแพทย์ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์นายแพทย์กัมปนาทสุรินะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวสำหรับสายงานของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยเราเน้นไปที่การดูแลผู้ป่วยแบบเป็นองค์รวมหรือ holistic care ครับทั้งด้านกาย จิต สังคม และจิตวิญญาณ การดูแลผู้ป่วยแบบครบถ้วนรอบด้านครับทั้งการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาและฟื้นฟู รวมไปถึงการทำงานร่วมกับชุมชน เข้าใจปัญหาของคนในชุมชน และการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นครับ เช่น อสม หรืออบต เห็นได้ว่าเราต้องใช้องค์ความรู้มากมายครับในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดครับ ซึ่งความรู้เหล่านั้นครับมาจากการทำวิจัย น้องๆเห็นได้ว่ามีการพัฒนาความรู้หรือองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นพัฒนามาจากการทำวิจัยด้วยเช่นกัน ถ้าน้องให้ความสำคัญและเห็นประโยชน์ของการทำวิจัยครับ ในอนาคตน้องอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงด้านองค์ความรู้ หรือไกด์ไลน์ใหม่ๆ ที่จะให้แพทย์และบุคลากรทางสาธารณสุขนำไปปรับใช้ในการดูแลรักษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ป่วยและประชาชนครับ
อาจารย์เป็นจิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะ บทบาทหน้าที่ของอาจารย์ก็คือเป็นจิตแพทย์ที่ให้การบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชและการบำบัดยาเสพติด นะคะ รวมถึงดูแลนักศึกษาแพทย์ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา นะคะ ซึ่งการวิจัยเนี่ยมันช่วยในการทำงานในวิชาชีพแพทย์ยังไงบ้างนะคะสำหรับอาจารย์เนี่ย เวลาที่อาจารย์ไปทำงานนะคะในระบบ ก็จะเจอปัญหานะจากการทำงานหรือว่า ข้อจำกัดในการดูแลคนไข้ ซึ่งเราก็จะเอาตรงนี้มาพัฒนาแก้ไขระบบกลุ่มงานของเรานะคะ สถิติในงานวิจัยเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรา เห็นปัญหาเห็นขนาดปัญหา แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงถ้าเราคิดไปลงมือแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นปัญหาที่อาจารย์เจอเนี่ยคือผู้บำบัดยาเสพติดเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ครบโปรแกรม แล้วก็มีการกลับไปเสพซ้ำนะคะ หรือแม้แต่นักศึกษาแพทย์เนี่ยมีความเครียดเนาะที่มาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ หลายระดับชั้นเลย อาจารย์ก็ทำวิจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการดูแลคนไข้ยาเสพติด เพื่อหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าทำยังไงให้เขาอยู่ครบโปรแกรม แล้วก็ไม่กลับไปเสพซ้ำแล้วก็วางแผนพัฒนาการดูแลผู้ป่วยนอกในด้านการบำบัดยาเสพติดให้ดีขึ้นไป รวมถึง ความเครียดในนักศึกษาแพทย์เนี่ยอาจารย์ก็ นำมาวิเคราะห์ว่าเด็กมีวิธีการจัดการความเครียดอย่างไร แล้วก็เอาไปต่อยอดในเรื่องของการวางแผนงานอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ตั้งแต่ระดับพรีคลินิกถึงคลินิก อย่างนี้เป็นต้นค่ะ